เขาเรียกว่าลำไยมือแหก ตัดจนมือแหกอะมาลำไยมือแหกครับลำไยมือแหก
พี่ถุงต้องรอแป๊บนึงนะ
ไม่ได้ตักบ่อยนะ คือตักลวกมือตัวเองไงมือเลยแหก
เพราะตอนแรกพี่ยาบอกวันนี้คนเยอะ ผมนึกว่าจะจะไม่มาแล้ว เลยลองมาก่อน
โอ้โห เอามา
มาถึงนี่น้ำส้มก็ขวดใหญ่เลยผม
โอ้อันนี้แขกรับเชิญแจ็คตักทันไหมอ่ะ
ดูดิ ตักไม่ทันนะนะ
ดูแถวแม่งนู่นเลย
ห้าโมงเย็นทันไหมอ่ะห้าโมงเย็นอ่ะ
ประเด็นคือมัน มันล้นไงน้ำแข็งอ่ะ
เอออย่าใส่น้ำแข็งเยอะ
นะโอเค
ของใครเอากี่แก้วจ๊ะ
สี่แก้วค่ะ
แก้วนะ
สี่ค่ะ สี่แก้วกับหนึ่งถุงค่ะ
เอาใส่ถุงทันไหม ไม่ใช่ไม่ไหวดูเหอะเนี่ยเขาจะใส่ไม่ทันเนี่ยมันออเนี่ยไม่มีที่วาง
เนี่ยทั้งหมดนี่ไง ตอนนี้เขาออยู่รออยู่นี่ไงพี่คนนี้
หก
จ้
พี่คนนี้เขา
ถุงใช่ไหม
า
ได้แล้ว แต่ว่าเขาเขาต้องรอคิว
ตักเลย
ใส่ในถุงด้วยค่ะ
ใจเย็นค่ะ
อ้าวเขาจะสั่งใส่ถุงเนี่ยมัน เออ เอาเอาไปฝากก็ดีเนี่ยใครอยากกินต้องมาเอง เออบอสสั่งบอสสั่ง
สี่แก้วของใครสี่แก้วจ๊ะ
ขอโทษทีเนาะของมันอร่อย
สี่แก้วค่ะ
ฝาปิดไม่มีนะสี่แก้วเลยจ้า
ขอโทษทีของมันอร่อย เลยสั่งกลับบ้านยากหน่อยอะเนาะไงอยู่ตรงนี้ก็คือหมดอะเอาง่ายๆมา
พี่สี่แก้วก่อนจ้าของใครจ๊ะ
ให้มันใส่ยากจังวะ
จะเอามาได้เลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะอ่ะสี่แก้วหยิบเลย
ได้เลยจ้า
ปึ๊บไป
เออระวังระวังหกระวังหก
ของพี่สี่แก้วนะจ๊ะ
เอาวางวางไปเลยวางไปเลยมันตักแป๊บเดียวนั่นแหละตักแป๊บเดียวนั่นแหละ
แปดสิบบาทจ้า
ถือถือดีๆถือดีอ่ะถือดีๆนี่ค่ะสี่แก้วค่ะ โอเคค่ะ
ฮะแล้วกล้องไหนวะอ๋อได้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 มา
ของพี่กี่แก้วนะ
ร้อนไปไหนวะ
หนึ่งแก้วกับกี่สองถุงนะหกสิบจ้า
ใส่แก้วก็หมดแล้วจ้า อยากกินก็ต้องรอหน่อยนะนะ
สามแก้วครับ
นี่เดี๋ยวชิมโจเดี๋ยวชิมโจ
พี่หยิบได้เลยจ้าฝาปิด
มากินที่นี่จ้ามากินที่นี่ขายที่นี่จะขายไม่ทันแล้ว
มันปิดไม่ได้แล้ว ไม่ต้องกินแล้วหรอกหกแล้ว
วางไปเร็ว
จ้า
ลองชิมหน่อยนะอาจจะบิดปะเนี่ย
พี่คะยังขาดอีกแก้วหนึ่ง
จ้า
นะคะ
หิวลำไยไปยันนู่นเลยเหรอ ดูครับสดชื่นเลยนะดู
โอ้ย
โดนดุแล้ว
พี่จ๋า
ขอบคุณค่ะ หยิบไปได้ครบ
จ้า
มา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 มึงอะบอกให้กูกินเนี่ยแกล่ะจะตักยังตักไม่ทันอยู่แล้วเนี่ย มาเลยจ้า
สองแก้วกับสามถุงค่ะ
พี่ถุงมันตักไม่ทันอ่ะ
โอเคงั้นสามแก้ว
จ้าขอโทษทีนะพี่นะ
เอาโว้อ่ะอ่ะมึงไม่ถามเองแล้วทำไมต้องสั่งกูอ่ะอ่ะมึงไม่ถามอ่ะอ่ะ
คนไม่มีใครเหมือนไง
อ่ะเป็นไรต้องสั่งกูวะเอาไป เร็วๆจ้าลำไย
ถุงมันไม่ทันอ่ะพี่
หมดแล้วหมดเลย วันนี้หมดมาต่อใหม่พรุ่งนี้
เขาตักไม่ทันเขาบอกตักไม่ทัน
เอาเหรอ
เอากี่แก้วสามแก้วให้พี่อ้อมแม่หนู
ได้น้ำแข็งเก็บด้วยนะเนี่ย น้ำแข็งเก็บด้วยนะ
สามแก้วค่ะ
จ้า
เอาสองเหรอ
ดูดิ
ใครซื้อช่วงนี้โคตรคุ้มอ่ะ
จริง ใครใครซื้อช่วงนี้คุ้มจริง เนื้อเน้นจัด
แม่แม่แม่สามแก้วพอตังค์แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าพี่มาไกลตักใส่ถุงให้พี่สักห้าถุงไม่ได้เหรอ
อ๋อเขาค่ายแต่เนี่ยแก้วครับ
นี่ นี่
นี่มาจากอุทัยเลยนะก็จะเก็บไปกินบ้าน
จุก
สักห้าถุงได้ไหมล่ะ
นี่
แป๊บนึงนะพี่มันไม่ทันค่ะ
นี่
อ่ะเดี๋ยวมารอบสองเดี๋ยวมารอบสอง
นี่ นี่
เดี๋ยวรอตังทอน
ไปของผมพักไว้ก่อนพอแล้วอย่าเอาหรอกตักลำไย
ขอตัดสองแถวนะ
พี่จ๋าตังทอนจ้า ขอบคุณนะคะ พี่หยิบได้เลยจ้า
ได้เลยตักเข้ามาเลยตักเข้ามาเลยลำไยตัดมาสองเลย เฮ้ยมึงขยับนี่ให้เขาหน่อยนี่
ตักให้เต็มนะ
มีสองแถวนะ น้ำลำไยอ่ะ
มาเลยจ้ามาเลยมาเลยใช่โอ้ยกูได้ยาวๆกูได้จนหมดเนี่ย มีอีกไหมล่ะต้มทันหรือเปล่า
จ้า
เอาโทมาเถอะ
ตักได้เลยจ้ะ
อันนี้ใส่ถุงไหมครับ
หยิบเลยพี่
ขายมา
พี่ถุงมันใส่ไม่ทันนะจ้า
ผมต้องแก้วเดียว
อันนี้เป็นแก้วก่อนนะ
หนึ่งวันหนึ่งอาชีพหนึ่งวันหนึ่งอาชีพ
จ้าของพี่กี่แก้วจ้า
แก้วเดียว
พี่ใส่แก้วมาไม่ใส่ถุง
ของพี่สองนะ พี่รอตังทอนด้วยนะ
อ่าลูกค้างดใส่ถุงนะครับ เพราะว่าสินค้าขายดีมากครับ ใครจะมากินต้องรอนะครับ งดใส่ถุงนะ
ผมแก้วเดียวครับ
แก้วเดียวนะ
อ่า มาดิน้ำแข็งตักไม้ทันดิน้ำแข็งอ่ะ
พี่กี่แก้วจ้าเดียว นี่จ้าหนูใส่ถุงไว้ให้นะพี่
สามแก้วค่ะ
จ้า
โอ้โห ใส่ถุงทันไหมเอาถุงมาแขวนให้ดิ มีไหม
อืมอยู่นิ่งๆน้องบอก
ล็อกไหนวะเนี่ย
ใส่ถุงเดียวก่อนก็ได้แหมกี่แก้ว สามค่ะ สามนะสามจ้า
มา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  เนื้อเน้นนะใครมารอบรอบนี้ผมผมช้อนเนื้อเอาแบบว่าโรงงานเจ๊งไปเลยอ่ะ เน้นเนื้ออ่ะ
จ้าหยิบเลยจ้ะพี่หนู
กินให้จุกแทนข้าวไปเลยเอา
สามแก้ว
จ้า
กินให้จุกแทนข้าวไปเลยเอา
สี่ร้อยสี่สิบบาทเงินทอนจ้า
โอ้มีอย่างอื่นบ้างมีอย่างอื่นบอกได้นะ ไม่ใช่หรอก เดี๋ยวมันจะเปื่อยไปบ้าหรอกกิน
อืม
เดี๋ยวว่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาให้จ้าพี่ใจเย็นนะ กี่แก้วพี่
เอาอะไรมาให้กูกินอีก
แม่อร่อยให้ต่อยหน้า
กูต่อยก่อนเลยได้ไหม
พี่แก้วเดียวนะ
อันนี้ยังไงเนี่ย ต้องให้ชิมครับต้องให้ชิมขากล้องมาเนี่ย
แปดสิบจ้า
น้ำยาที่แตก.